มาออกแล้ว ขณะนี้ดาวชัยวงศ์เป็นตัวนำมณีชัยวงศ์ที่สอง ต่อไปเป็นนพเก้าและมงคลจินดา ที่ป้ายสี่ มณีชัยวงศ์เป็นตัวนำดาวชัยวงศ์ที่สอง นพเก้าที่สาม ต่อไปเป็นมงคลจินดา ขณะนี้ มณีชัยวงศ์ยังคงเป็นตัวนำ นพเก้าที่สอง ที่โค้งปลาย10ออกทางตรง มณีชัยวงศ์ยังคงเป็นตัวนำ นพเก้าที่สองที่ป้ายเก้า มณีชัยวงศ์ยังคงเป็นตัวนำ นพเก้าที่สองมณีชัยวงศ์ยังคงเป็นตัวนำ นพเก้าที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่ 4 มณีชัยวงศ์หมายเลข3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 3.02 วินาที มงคลจินดาหมายเลข1ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 3.64 วินาที